สวัสดีปีใหม่แล้วก็ขออวยพรให้ปีที่กำลังจะถึงและปีถัดไปเนี่ยเป็นปีของคุณใครที่ตั้งใจว่าอยากจะทำอะไรเนี่ยปีใหม่นี้เป็นโอกาสที่ดีแล้วที่จะได้ตัดสินใจทำสักทีหนึ่งนะครับขอให้เป็นปีดีๆของการเริ่มต้นนะครับ
สวัสดีปีใหม่ชาวเพจ Lab Talk ทุกคนนะครับ ก็ปีใหม่แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขขึ้น มีสุขภาพที่ดีขึ้น แล้วก็อย่างไรก็ตามก็ติดตามโปรโมชั่นได้ทางเพจ Lab Talk ตลอดครับ
Happy New Year นะคะสำหรับปีใหม่นี้ขอให้เป็นปีที่ดี มีไฟ แล้วก็มีแรงที่จะทำทุกๆอย่างที่ใจปรารถนาสมหวังกันทุกอย่างค่ะ
ก็ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะคะขอให้ชาว Lab Talk นะคะมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงค่ะมีแรงทำทุกอย่างที่อยากทำนะคะแล้วก็รวยรวยรวยค่ะ
ให้กำลังใจทุกคนค่ะ แล้วก็ไม่ว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราคาดหวังหรืออะไรก็ตาม ขอให้มันเกิดขึ้นจริงในปีหน้านะคะ อาจจะเกิดขึ้นจริงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ยังไงก็ตามก็ขอให้มีกำลังใจในการที่ทำให้สิ่งที่คิดนั้นมันเป็นได้จริงขึ้นมาสักนิดนึงก็ยังดีนะคะ
สวัสดีปีใหม่นะครับ ชาว Lab Talk ทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง นะอันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่า เมื่อไหร่ที่สุขภาพแข็งแรงแล้ว เราจะสามารถมีแรงในการไปหาเงินหาทองได้ โดยที่ไม่ต้องบอกว่าร่ำรวยเงินทองครับ เมื่อไหร่ที่เราสุขภาพแข็งแรงแล้วนั่นคือลาภอันประเสริฐที่สุดแล้ว เราจะมีแรงไปทำอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะมากมาย และยิ่งช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะเชื้อโรคอะไรก็เยอะอยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพให้ดีครับ เพื่อจะได้มีแรงใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขทุกคนครับ
ครับก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ชาวเพจ Lab Talk นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับมีความสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ขอให้ ปีต่อไปที่จะถึงเนี่ยเป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับก็ Happy New Year ครับ